ชาวด้อมซันชายพร้อมใจฟูกับซีรีส์ twenty-one Days SUNSHINE ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอกันแล้วหรือยังคะ แต่ก่อนจะได้ไปดูกันแบบเต็มๆ วันนี้มีเบื้องหลังการเตรียมความพร้อม ก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มาให้ดูอุ่นเครื่องกันก่อนค่ะ กับคลาสเรียนการแสดงฉากหวานๆฟินๆ ที่ได้ครูสอนการแสดงมืออาชีพมาติวเข้มเจาะลึกบทบาทกันแบบตัวต่อตัว เห็นแบบนี้บอกเลยว่าความตั้งใจของทั้งคู่เกินร้อยมากๆ โดยเฉพาะคลาสนี้ทำให้ได้เปิดใจกันในหลาย ๆ เรื่อง เพิ่มความสนิทสนมแนบแน่นทำให้ผลิตผลงานดีๆ ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอย่างเต็มที่ค่ะ
มาเรียนคลาสการแสดงอีกคลาสหนึ่งครับ
ใช่ครับ
แบบนี้แบบติวเข้มเลยเฉพาะพวกเราสองคน
ใช่ครับ
สำหรับผมอ่ะมันคือใหม่มากเอ้ยถือว่าเป็นแบบว่าเทคนิคเลย
ใช่
ได้เลย
ใช่ มันเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกผมก็รู้สึกอย่างนี้แหละ แต่มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ มันเหมือนมันเป็นการที่เราได้เปิด เปิดรับในสิ่งที่เราป้องกันอยู่ ให้มันให้ให้เราได้คลิกกันให้เราได้ลิงก์กันแบบว่ามันจะมีจุด
ใช่ จริงๆอาจจะมีแบบเหมือนแบบเป็นม่านเล็กๆระหว่างเราสองคนอยู่แต่ตรงนี้วันนี้ก็ทำลายไปแล้วทำลายไปแล้ว
จุดเล็กๆอยู่อะ ใช่ ทำลายไปแล้วฮะ
ทำลายไปแล้ว
ร้องไห้เลยเหรอ
เออไม่ใช่เราเล่นเราเล่นสำหรับใครที่ติดตามรอดูอยู่นะก็เร็วๆนี้แน่นอนครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้ฟินกันก่อนกับ Official Trailer twenty-one Days SUNSHINE ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอ พร้อมให้ผู้ชมได้สัมผัสความน่ารักของคู่นี้พร้อมกันเวลา สิบสอง นาฬิกา ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของช่อง เจ็ด HD เตรียมฮอปกันได้เลยค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.